เทสลาวิกฤตหนัก กำไรดิ่ง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีลอน มัสก์ลดบทบาทในรัฐบาลทรัมป์หวังฟื้นฟูบริษัท ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า Tesla Tesla รายงานผลประกอบการที่น่าตกใจโดยกำไรสุทธิลดลงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเหลือเพียง สี่ร้อยเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่รายได้จากการขายรถยนต์ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ Elon Musk Elon Musk ซี อี โอ ของ Tesla จึงออกมาประกาศว่าเขาจะลดบทบาทในหน่วยงานรัฐบาล Department of Government Efficiency หรือโดยที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่โดยจะทำงานเพียง หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เพื่อกลับมามุ่งเน้นที่การบริหาร Tesla อย่างเต็มที่ โดยคืออะไรเมื่อ Elon Musk ขอเอี่ยวการปฏิรูประบบราชการของโดนัลด์ทรัมป์ มัสก์ยืนยันว่าความต้องการรถยนต์ของ Tesla ยังคงแข็งแกร่งแม้ยอดขายจะลดลงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นการลดลงรายไตรมาสที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เขายังกล่าวถึงการเปิดตัวบริการโรบอแท็กซีในเมืองออสตินภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยเริ่มต้นด้วยรถยนต์ สิบถึงยี่สิบ คัน และมีแผนขยายอย่างรวดเร็วตลอดปี นักวิเคราะห์มองว่าการมีส่วนร่วมทางการเมืองของมัสก์โดยเฉพาะความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์อาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของ Tesla ในกลุ่มผู้บริโภคสายเสรีนิยมซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของรถยนต์ไฟฟ้า การตัดสินใจลดบทบาทในรัฐบาลของมัสก์จึงถูกมองว่าเป็นความพยายามในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในแบรนด์ Tesla แม้จะเผชิญกับความท้าทายหลายด้านแต่มัสก์ยังคงมั่นใจในอนาคตของ Tesla โดยเน้นย้ำถึงการเปิดตัวรถยนต์ราคาประหยัดที่ใช้พลังงาน เอ ไอ และการขยายบริการโรบอแท็กซีซึ่งเขาเชื่อว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการพลิกฟื้นบริษัทในระยะยาว